On.
ขอเสียงปรบมือให้กับ all the fighters ของเราหน่อยครับ รันเวย์เดือดนะฮะ เราเริ่มกันแบบนี้นะฮะ The Face Thailand Season 6 นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคน แล้วก็สวัสดีสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมสทนตันตราภรณ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ ขอสวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีไลฟ์ผ่านทางช่องทางของโซเชียลมีเดียฉะนั้นรับชมถ้าไม่ที่นี่ก็ที่บ้านพร้อมกัน ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ สู่งานแถลงข่าวของ The Face Thailand Season 6 Reality ปฏิบัติการค้นหานางแบบและนักแสดงหน้าใหม่ของประเทศไทย ทุกท่านนะครับสามารถรับชมบรรยากาศในวันนี้ร่วมกันได้พร้อมๆกันเลยนะครับ ผ่านทางทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือไม่ว่าจะเป็นช่องทางบนบันเทิง Today Line Official Account @ENT Today มีใครสังเกตไหมฮะว่า The Face Thailand ซีซั่นนี้ตั้งชื่อว่า The Face Thailand 69 ทำไมต้องเป็น 69 ถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณจะเห็นว่าข้างหน้า 6 มีคำว่า Season และข้างในเลข 9 มีคำว่า Cycle เพราะว่านี่เราเดินทางผ่านทั้ง 8 Cycle มาแล้ว 8 Cycle คืออะไร คือ The Face Thailand มีด้วยกัน 5 Cycle มาแล้ว The Face Men Thailand มีด้วยกันมาแล้ว 3 Cycle รวมกันเป็น 8 วันนี้จึงเป็น The Face Thailand Season 6 Cycle 9 ครับผม จากความสำเร็จนะฮะของ The Face Thailand กว่า 8 Cycle ที่ผ่านมาอย่างที่ผมบอก สร้างปรากฏการณ์มากมายมหาศาลนะฮะผ่านทางทุกช่องทางทุกช่องทางของการรับชมใหม่ๆ และที่แน่นอนก็คือติดเทรนด์อยู่เสมอ ติดเทรนด์อยู่ทุกๆ สัปดาห์ที่ออกอากาศ เราก็จะนึกถึงสิ่งสิ่งนี้ครับ Mentors Mentors คนแรกเราประกาศไปแล้วอย่างเป็นทางการ Mentors คนนี้ Mentor คนนี้คือ Mentor มาริยาภูลเลิศลาภ นะฮะ Mentor มาริยาเคยมาแล้วก็จริง แต่ผมขอย้ำว่าไม่เคยมาเดี่ยว คราวนี้จะเป็น solo mentor ครั้งแรกของ mentor มาริยา และอย่าลืมนะฮะว่า mentor มาริยาเคยพาลูกทีมคว้าแชมป์มาแล้วในซีซั่นก่อนหน้านี้ และอีกท่านหนึ่งที่ประกาศอย่างเป็นทางการไปแล้วด้วยเหมือนกันครับ คือ mentor แอนโทเนียโพซิลครับผม mentor แอนโทเนียน่าสนใจอย่างไร mentor แอนโทเนียก็ไม่ใหม่สำหรับ The Face นะ เพราะจริงๆแล้วเธอเคยมาปรากฏตัวบนเวที The Face Thailand แล้ว แต่มาในซีซั่นที่ 1 มาในฐานะของผู้เข้าแข่งขัน แต่คราวนี้เธอจะกลับมาใหม่ในฐานะของ mentor และเธอจะมาพร้อมดีกรีโปรไฟล์ระดับโลกด้วย คนที่ 3 ครับ คนนี้เมื่อเช้านี้คุณอาจจะคิดว่าคุณได้เห็น เมื่อเช้านี้คุณอาจจะคิดว่าคุณเห็นภาพของใครบางคน รายการของเราได้ชื่อว่ามีเม็ดเยอะ ฉะนั้นเนี่ยรายการของเราปล่อยบางอย่างออกมาเนี่ยคุณยังเชื่อไม่ได้ แต่เวทีในวันนี้เราจะ confirm เพราะคนคนนี้จะเป็นคนเดียวกับในภาพที่คุณเห็นหรือเปล่า ขอบอกโปรไฟล์สั้นๆแล้วกัน เธอเป็นนักแสดงหญิงแถวหน้าของวงการบันเทิงประเทศไทย และเธอก็เป็นนางแบบมืออาชีพแถวหน้าของอุตสาหกรรม Fashion ในประเทศไทยเช่นกัน ไม่ต้องรอแล้วนะฮะ And now we'd like to talk about the Face Thailand mentors. Mentors is a thing that it's a person that we always, always look for every season. So who's going to be the mentor for this season? I know you're all eager to meet them. So without further ado, let's officially meet three of them and the mother of the Face Thailand.
ของ The Big Four นะครับ The Big Four ของ The Face Thailand Season 6 โอเคขอเสียงปรบมืออีกสักทีได้ไหมฮะขอเสียงปรบมือให้กับคุณเต้ปิยรัตน์ เพ็ญจารึกนะครับรองประธานกรรมการบริหารด้านงานสร้างสรรค์บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชนและ mentor ทั้ง 3 คนนะครับ mentor มาริยา mentor แอนโทเนียและ mentor แพนเค้กอย่างเป็นทางการนะครับ มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ ต้องถามเลยดีกว่า
ค่ะ
อยากให้ mentor แต่ละคนทีละคนเลยได้พูดอะไรสั้นๆฝากถึง แฟนๆและสื่อมวลชนทุกคน
ค่ะ ก็มาริยาก็กลับมาแบบใหม่นะคะซีซั่นนี้ใหม่ยังไงอยากให้ทุกคนทำตามมาริยาค่ะ พี่เต้คะ อันโทเนียพี่แพนคะ จับตามองค่ะ
ทำด้วยใช่ไหม
จับตามอง ทีมมาริยานะคะ ทีมมาริยาจะกลับมาเป็น double champ แน่นอนค่ะ จับตามองนะคะ
จับตานะจับตา
อะไรที่มั่นใจเกินไปมันน่ากลัวนะคะ อะไรที่มั่นใจเกินไปมันน่ากลัว
มั่นใจไว้ก่อนค่ะ อุ้ยแต่ขอเติมอีกนิดนึงค่ะ พี่เต้ค่ะ รู้สึกว่าซีซั่นนี้แบบพี่เต้ร้ายมากเลยค่ะ เพราะว่าให้พี่แพนเค้กมาแข่งปีเดียวกับมาริยา
ฮะ อ้าว
คือเราเป็นแฟนคลับพี่แพนเค้กอะค่ะ อยากจะอยู่ทีมพี่แพนค่ะ
เอ้ยหนูกำลังจะหมายถึงอะไรจ๊ะ
ต้องบอกว่าเขาค่ะ
เอ๊ะแพนเขา
คะ
กำลังจะพยายามบอกอะไรป่ะจ๊ะ
เอาชัดๆ พี่ต้องการฟังแบบชัดๆ
จะถามว่าอะไร นะจ๊ะ
I love you.
I love you too.
ไม่ต้องบอกว่าแอนอ่ะเป็นแฟนพี่แพนเค้กตั้งแต่แอนเป็นเด็กด้วยซ้ำ เลยพยายามจะถามพี่ว่าแน่ใจเหรอว่าเอาพี่แพนมาพร้อมกับพวกหนูใช่ไหมพี่แพนตอบพี่สิคะลูก
That's why I have to be here. เดินให้เด็กมันดูค่ะ
พี่แพนอยู่มา 21 ปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณที่ย้ำค่ะ
เรียก็อยู่มา 20 ปีครึ่งค่ะ ไม่เคยเบื่อมองพี่แพนเค้กค่ะ
พี่ดีใจที่ได้อยู่กับมาริยาในวันนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเราจะพลาดไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาที เพราะน้องพร้อมที่จะทิ่มเราเสมอ
นะคะ
รอดูค่ะ รอดู
แต่มาเรียก็กลับมาครั้งนี้เหมือนกัน แต่ว่ากลับมาคนเดียวไม่รู้ว่ามาเรียจะเอาตัวเองรอดหรือเปล่าเพราะ
Oh dear.
แต่น้องแอนก็เคยมาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไปไม่ไกลเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะแอนเป็นคนเดียวที่ได้มงกุฎ
แอนค่ะ แต่ว่าเวทีที่สองอ่ะ อย่าให้กระเทยไทยแบบว่าผิดหวังอีกรอบนะคะ
I'm sorry. ยังไงบ้างคะที่ได้จับมงแล้ว ดีมากเลย ไม่คือพี่จะบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องแย่งกัน เพราะพี่ชนะเอง
เดินให้เด็กมันดูนะครับเดินให้เด็กมันดู
นี่คือแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะฮะ
โอ้โห นี่แค่เริ่มต้น
โอ้ตายเหนื่อย
นี่เริ่มต้นนะฮะ
ต้องบอกว่าคือคลิปของพี่เต้คือแบบเป็นการจุดไฟทุกคนมาก เรารู้สึกฮึกเหิมมาก รู้สึกว่าตายแล้วกำลังจะต้องเริ่มอย่างจริงจังค่ะ
ครับ
จะบอกว่าเมื่อกี้ที่เราซ้อมใหญ่กันทั้งหมดนี้ไม่มีในสคริปต์นะฮะนี่คือสดๆเดี๋ยวนี้นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยคุณลองคิดดูว่าถ้ามันอยู่ในรายการเนี่ยมันจะขนาดไหนฉะนั้นเนี่ยต้องมาถามฮะต้องมาถามDNA
ครับ
ของรายการพี่เต้ขออนุญาตด้วยพี่เต้มีอะไรพิเศษและไฮไลท์อะไรมาให้สื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติดูในวันนี้
ฮะ ขออนุญาตพูดสั้นๆดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวมี VTR มาให้ชมกันแต่ว่าครั้งนี้นี่กลับมาพร้อมเสิร์ฟนะครับขอบคุณนะครับที่เป็นแฟนคลับที่รัก The Face แล้วรอคอยกันมา5 ปี กับ6 เดือนเกือบ6 ปีนะครับแล้วก็แบบมาครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับพร้อมเสิร์ฟแน่นอนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกๆคนเพิ่งได้เห็นเหมือนกันนะครับ VTR สดๆร้อนๆไปเราไปดูกันดีกว่าเราไปดูกันดีกว่าครับไปครับไปครับไปชมกันครับ
ยินดีต้อนรับสู่ตำนานเรียลิตี้โชว์ระดับประเทศ The Face Thailand Season 6 Cycle 9 การกลับมาอีกครั้งของเวทีที่เฟ้นหานางแบบและนักแสดงแถวหน้า ผู้เปล่งประกายทั้งรูปลักษณ์ บุคลิก และพลังในตัวตน พร้อมเผชิญโลกที่หมุนเร็ว เข้มข้น และท้าทายกว่าที่เคย ผู้เข้าแข่งขันต้องแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง ความสามารถในการปรับตัว และความจริงใจท่ามกลางแรงกดดันแห่งอุตสาหกรรม Fashion ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และนี่คือ 3 ไอคอนแห่งโลก Fashion ผู้ทรงอิทธิพลระดับแนวหน้า ที่จะรับบทบาทเป็น mentor และหัวหน้าทีม
กลับมาครั้งนี้เราก็อยากจะครองแชมป์ค่ะ
วันนี้มีโอกาสได้มาทำหน้าที่เป็นผู้ให้กับน้องๆ จากสิ่งที่แพทได้เรียนรู้มาตลอด 21 ปี
ไม่ได้อยากจะพูดถึงเรื่องอายุนะคะ แต่ว่า I'm the new generation, the new era of the Face Thailand.
นำทางผู้เข้าแข่งขันให้ฝ่าฟันทุกบททดสอบในโลกแห่งความจริง พิสูจน์ความคล่องตัว ความแข็งแกร่ง และการยืนหยัดในหลักการของตัวเอง
เราเลือกกันได้แค่คนละ4คนเนี่ยแล้วน้องๆเต็มมือไปหมดเลยอะ
และที่สำคัญที่สุดคือ power of self own your value การยอมรับในตัวตน ความซื่อสัตย์ที่แน่วแน่ และเข้าแข่งขัน 4 คนเพื่อสร้างทีมในฝันของตัวเอง พวกเธอจะต้องเผชิญหน้ากับการทดสอบและ challenge สุดหิน ที่จำลองโลกของการเป็นนางแบบที่มีความกดดันสูง ไม่ใช่แค่เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก แต่ยังรวมถึงความยืดหยุ่นทางจิตใจ บุคลิกภาพ และศักยภาพในการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตนเอง เป้าหมายสูงสุดคือการเปลี่ยนผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งให้กลายเป็น The Face คนใหม่ของประเทศไทย
และโดยเฉพาะมันเป็นเวทีที่แคบ
ไม่ได้ยากด้วยซ้ำเพราะว่าแอนเคยชนะแบบนี้มาก่อน
ผู้ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งประเทศเห็นว่าความงามที่แท้จริงนั้นก้าวข้ามเพียงแค่รูปลักษณ์แต่คือความแข็งแกร่งจากภายใน ดราม่า ความเข้มข้น และบทเรียนชีวิตที่ไม่มีใครคาดเดาได้
Because if you want to play the game, I will teach you how to play the game.
โลกจะแตกอยู่แล้ว4 กับ 1
เพื่อพิสูจน์ว่าใครคือ The Face เตรียมพบกับ The Face Thailand Season 6 Cycle 9 ได้เร็วๆนี้
วันนี้แอนอาจจะยัง แต่แอนจะเด็ดขาดนะ
โอ้โห สุดยอดนะ ต้องบอกเลยว่านี่แค่ตัวอย่างนี่แค่น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มน้อยๆเท่านั้นนะครับมีกลเม็ดเด็ดพรายแล้วมีความโหเข้มข้นดุเด็ดเผ็ดมันแฝงอยู่ตลอดทั้ง 8 episode ซึ่งเราบอกเลยว่าเราแอบถ่ายกันไปแล้วด้วยนะ ฉะนั้นเนี่ยที่คุณเห็นในนี้ ผมเห็นมาแล้ว ผมเห็นมากกว่านี้ และผมบอกคุณได้เลยว่าต้องเฝ้าจับตารอดูจริงๆ The Face Thailand Season 6 นะครับ ขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ The Face Thailand Season 6 จะออกอากาศทุกวันเสาร์นะครับ ออกครั้งแรก episode แรกคือวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ เวลา 16:30 น.หรือบ่าย 4 โมงครึ่งนะครับ ออกที่ไหนออกที่สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ช่อง 3 HD และอย่างที่บอกไปนะครับ คุณสามารถกลับไปดูใหม่ได้ คุณสามารถดูได้กี่รอบก็ได้ คุณสามารถที่จะท่องทุกบททุกตอนได้ผ่านทาง Netflix เพราะว่าเราจะ on air ไป stream ไปทั่วโลก We promise that The Face Thailand Season 6 will deliver drama, talent, and surprises in every episode. Again, do not miss the premiere of The Face Thailand Season 6. The first episode will air on July 19 at 4:30 p.m. on Channel 3, Channel 3 HD, and on Netflix, so you can watch it anytime you want. และในโอกาสนี้นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณเต้ขอเชิญพี่เต้นะครับและ mentor ทั้ง 3 คนกลับมายังเวทีครับผมเพื่อเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ถ่ายภาพอีกสักครั้งหนึ่งครับ และขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารจากบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับขึ้นถ่ายภาพร่วมกันด้วยครับผมขอเชิญคุณจารึกกันจารึกครับประธานกรรมการบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชนครับ คุณศศิกรฉันเศรษฐ์นะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชนครับคุณจิตรดากันจารึกรองประธานกรรมการบริหารอาวุโสบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชนครับและคุณดิษรดาดิษยนันท์ผู้อำนวยการตลาดและการขายต่างประเทศบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชนครับผม ขอเสียงปรบมือให้ผู้บริหารทุกท่านด้วยครับ และลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนรายการขึ้นถ่ายภาพร่วมกันนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนรายการ The Face Thailand Season 6 ทุกท่านด้วยนะครับคุณจิดานันท์ไทยจำกัดครับคุณวันสิริคริสเชน Head of Product Marketing Flagship Smartphones บริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ครับคุณพรกมลเพชรดาสดานะครับ Chief Executive Officer of Soora และ Chief Marketing Officer of Aura Bangkok Clinic ครับ ดรพรพันธ์พรหมวัง Regional General Manager บริษัทเอเชียแปซิฟิก Cosmetics Corporation จำกัด เครื่องสำอาง To It Into It ครับผม คุณกรกนก สว่างรวมโชตินะครับ Chief Executive Officer จาก Chu Global ครับผม ดร Steve Brockovich CEO and Publisher #LegendThailand ผู้ช่วยศาสตราจารย์เรวัตชำนาญ Editor in Chief #LegendThailand คุณเทพทัศน์เทพทิพย์อัมพรนะครับ Publisher Partnership TikTok Thailand ครับผม คุณณัฐวุฒิเปรมปราดหัวหน้าฝ่ายพันธมิตรธุรกิจ Content Line Today ครับ คุณอัญชิฐานะครับเรืองนนท์ครับ Open Chat Partnership and Marketing Manager จาก Line Open Chat ครับผม และท่านสุดท้ายครับ คุณปิยพรแสน คุณปิยาพรแสนโกสิทธิ์ครับผม ประธานกรรมการบริหาร บริษัท TPN Global จำกัดครับผม มาร่วมติดตามชมความสนุกและลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ The Face Thailand Season 6 รับประกันความสนุกอย่างแน่นอนนะครับ ขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่า The Face Thailand Season 6 จะออกอากาศทุกวันเสาร์เริ่มตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมนี้เวลา 16:30 น.นะครับ ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ช่อง 3 3 HD นะครับ ช่อง 3 HD เริ่มออกอากาศวันเสาร์นี้วันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้นะครับ และติดตามชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix ครับผม รวมทั้งติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ ความเคลื่อนไหวของเราดูเด็ดเผ็ดมันไม่แพ้ episode จริงนะครับ